สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าในกรณีที่เราต้องการเพิ่มนะครับในส่วนของตัวหน้านะครับถ้าเราต้องการภาษาอื่นนะครับแต่ว่าเว็บเราเป็นหน้าเดียวเนาะอย่างแรกนะครับก็ไปที่หน้าเพจของเราก่อนนะครับ ปกติแล้วเนี่ยหน้าเพจนะครับหน้าไหนเนี่ยที่เป็น front page นะครับหรือว่าเป็นหน้าแรกของเราเนาะเป็นโฮมเพจอะไรประมาณนี้ที่เราเรียกนะครับเขาก็จะขึ้นในส่วนของตัว front page แบบนี้นะขึ้นมานะครับดังนั้นนะครับถ้าสมมุติว่าเราทำเป็นแบบหน้าเดียวเนาะแล้วต้องการเปลี่ยนเป็นภาษาอื่นด้วยนะครับก็ให้เราทำการเนี่ยครับสร้างขึ้นมานะครับก็สามารถกด duplicate นะครับหรือว่ากด clone ตรงนี้ก็ได้นะครับแล้วก็ทำการเปลี่ยนชื่อนะครับให้เรียบร้อยนะครับเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น CNTH นะครับเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือเป็นการสร้างในส่วนของตัวหน้าภาษาอื่นนะครับ โอเคจากนั้นนะครับในกรณีที่เป็นในส่วนของตัวเมนูนะครับก็ไป Appearance นะครับแล้วก็เมนูนะครับแบบนี้ จากนั้นนะครับก็ไปเลือกนะครับในส่วนของตัวเมนูของเรานะครับอย่างตัวนี้ก็คือหน้านี้นะครับ เวลาถ้าจะเปลี่ยนไปเลือกที่เมนูอื่นนะครับก็มาเลือกที่ตรงนี้ได้ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น CNTH นะครับก็จะสังเกตว่าของเราก็จะมีอยู่แล้วนะตรงนี้ก็ทำการคลิกเพิ่มเข้าไปเลยนะครับ แบบนี้ จากนั้นนะครับก็จัดลำดับให้เขาอยู่ในลำดับเดียวกันเนาะแบบนี้ นะครับอันนี้เป็น CN นะครับเป็น China เนาะเราก็มาเลือกนะครับตรงนี้แล้วก็เลือกพิมพ์เป็น CN ก็ได้นะครับตามของเดิมเขาเนาะ จะสังเกตว่าตรงนี้นะครับจะมีบอกอยู่นะครับว่าตรงนี้เป็น custom link นะ เนี่ยตรงนี้เป็น custom link นะครับแล้วก็ตรงนี้ก็คือเป็นในส่วนของตัวเพจครับเป็น Elementor ในการทำขึ้นมานะครับ ตรงนี้ผมก็เปลี่ยนเป็น TH TH ครับแบบนี้ ครับเรียบร้อยแล้วเนาะจากนั้นนะครับอันไหนที่เราไม่ได้ใช้นะครับก็ remove ออกนะครับ กด Save เมนูนะครับก็เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะสามารถกดลิงก์ไปที่หน้า ของเราได้แล้วนะครับโอเคสำหรับวิดีโอนี้เรียบร้อยแล้วนะครับลองปรับเปลี่ยนดูนะครับสวัสดีครับ